หลายคนมักเข้าใจผิด ยาปฏิชีวนะไม่ใช่ยาแก้อักเสบนะครับ ยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านแบคทีเรีย มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัส ไม่มีฤทธิ์แก้ปวดลดอักเสบ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักเรียกหายาฆ่าเชื้อเมื่อเป็นไข้หวัดรุนแรง มีแผลเลือดออก มีอาการป่วยคล้ายกับคนที่ได้รับยาฆ่าเชื้อ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสามโรคที่มักใช้ยาปฏิชีวนะ ได้แก่โรคท้องร่วงเฉียบพลัน แผลสด และโรคระบบทางเดินหายใจส่วนบนกันค่ะ ว่าอาการแบบไหนบ้างที่ควรได้รับยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ โรคท้องร่วงเฉียบพลันมีสาเหตุจากการได้รับสารพิษเชื้อโรคหรือสาเหตุอื่นๆ ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายได้เองภายใน สามถึงสี่ วัน โดยที่ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ โดยให้การรักษาตามอาการให้เกลือแร่หรือยาลดไข้ค่ะ หากท่านมีอาการเหล่านี้ท้องร่วงรุนแรง ถ่ายเป็นมูก อาจมีไข้ เหม็นเหมือนหัวกุ้งเน่า แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรหรือส่งต่อโรงพยาบาลค่ะ สำหรับบาดแผลสด ประชาชนมักเข้าใจผิดเมื่อเกิดบาดแผลจะต้องกินยาฆ่าเชื้อทันที แต่ความเหมาะสมที่จะได้รับยาฆ่าเชื้อนั้นจะพิจารณาจากความสะอาด หากเป็นแผลที่สดสะอาดไม่จำเป็นต้องได้รับยาปฏิชีวนะนะครับ ลักษณะของแผลสดสะอาดคือแผลขอบเรียบ ทำความสะอาดง่าย ไม่ลึกถึงกล้ามเนื้อเอ็นหรือกระดูก ไม่มีเนื้อตาย ไม่มีสิ่งสกปรกที่แผล และไม่ปนเปื้อนสิ่งต่างๆ สำหรับการดูแลบาดแผลสดจากอุบัติเหตุ อาจทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือหรือน้ำสะอาด ทำแผลแบบชุ่มชื้นค่ะ หลายๆคนเมื่อมีอาการเจ็บคอคงนึกถึงยาปฏิชีวนะ แต่การติดเชื้อไวรัสไม่จำเป็นต้องได้รับยาปฏิชีวนะนะคะสำหรับความแตกต่างของเชื้อไวรัสและแบคทีเรียมีดังนี้ ท่านที่ติดเชื้อแบคทีเรียอาจมีลิ้นไก่บวมแดง มีจุดหนองที่ทอนซิล คอแดง ทอนซิลบวมแดง ลิ้นเป็นจุดฝ้าขาวได้ค่ะ สำหรับโรคไข้หวัดจากการติดเชื้อไวรัสจะรักษาตามอาการ ให้ยาแก้ไอละลายเสมหะ ยาลดไข้ ยาอมแก้เจ็บคอและคลายเคืองคอ เห็นไหมล่ะคะว่าการรับประทานยาปฏิชีวนะอย่างไม่สมเหตุผลจะก่อให้เกิดเชื้อดื้อยา ดังนั้นควรตระหนักถึงการใช้ยาปฏิชีวนะ ปรึกษาเภสัชกรและแพทย์ทุกครั้งก่อนใช้ยานะคะ